แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณโอป้า คุณศักดิ์ศรีนิพา คุณนภัสและคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากับการจัด deck นะครับของชุดใหม่ที่เพิ่งออกกันอีกแล้ว ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดกันอย่างสองคลิปที่แล้วสามคลิปที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้ว คือเรื่องของการจัด deck รอบนี้ เราจะจัด deck แบบเป็น nation แทนแยกเป็น clan clan หรือเป็นสายๆนะครับ เพราะว่าชุดล่าสุดนะครับ วี เอฟ ซี จี เอฟ ซี ศูนย์สอง เนี่ย พี่แกเล่นออกมาซะทุก clan เลยนะครับ พอ ออกมาทุกๆ clan เสร็จปุ๊บ มันก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสายรองด้วยของทุก clan เลย ถ้าเราจะจัดอ่ะมันต้องทำยี่สิบสี่วันนะครับ ซึ่งกินเวลานานเกินไปนิดนึงครับ ก็เลย คิดว่าโอเค เราก็เลยมาย่อนะครับ รวมกับรอบนี้ไปเลยละกันว่า รอบเนี้ยพอพอเราย่อรวมกันมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะแบบบอกเป็น nation แต่เราจะไม่ได้ in detail มาก เพราะว่า บาง deck เป็น deck เก่านะครับผมนะในในหลายๆคลิปนะครับผมนะและบาง deck ก็คือเป็นสายเก่าเติมของอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง ก่อนไปดูกันอยากแจ้งอีกเรื่องหนึ่ง คลิปวันนี้จะเป็นของอ่า nation Magallanica Magallanica เนี่ย มันจะมีสาม clan ถูกไหมแกนบูอะคอฟอร์แล้วก็เบอร์มิวดาไทแองเกิล เบอร์มิวดาไทแองเกิลไม่มีจัดในคลิปนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่จัดในคลิปนี้เบอร์มิวดาไทแองเกิลออกสายปาซิฟิก้าครับปาซิฟิก้าของยังมาไม่ครบ นะครับจัดคือมันจะค่อนข้างครึ่งกลางๆมาก แล้วก็ลองเงือกออกรอบหน้าปาซิมา แล้วก็ ไอ deck นั้นอะแปะโป้งไว้ และตอนนั้นเดี๋ยวเรามาจัดให้ดูกันนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของตอนนั้นละกัน แต่ตอนนี้ก็จะมีแค่สอง clan ก็คืออ่า เอาแกนบูกับคอฟอสนะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันแรกครับผมอะคอฟอสซึ่งอะคอฟอสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า main แทบจะเป็น G มากนะครับนะ โอเค มาดูกันนะครับ ในส่วนของอะคอฟอสเนี่ย หลักๆ main main deck ส่วนใหญ่จะเป็นของภาค G ไปเลย เพราะว่าเอาจริงๆครับ ตัวที่เขาออกของ sup รอบเนี้ย คือ หลายๆตัวต้องบอกว่าหลายๆตัวเขาจะออกอย่างของ g w e l Knight ก็ออกเป็นสายถูกป่ะ อย่างของ อ่าคางเงโร่ออกซิลดากอนก็เป็นสายของคางเงโร่อ่ะออกเป็นไคเซอร์ ก็ตัวไคเซอร์ก็ไม่ใช่ตัว limit break นะครับ ไอ้ไม่ใช่ตัว break ride แต่พออะคอฟอสที่แกดันออกของเสริมตัว break ride ครับ ซึ่งตัว break ride มันต้องรอ break ride ไงนะครับ มันก็เลยแบบว่า โอเค ถ้าคุณจะต้องรอ break ride เสร็จปุ๊บ อาจจะยังไม่สามารถเล่นได้ทันทีในการใช้ skill หรืออะไรเงี้ย และมันก็เลยเหมาะสมกับการแบบเอามาทำใช้ stride แล้วก็ตัวโครง deck ของภาค G เองอะ ตัวซาวาร์ร่างแรก มันไม่ได้มีเทคอะไร ที่จะส่งเสริมการ stride นอกจากเทคตีครั้งที่สี่ขึ้นไปแล้วล็อกสามตัวยิงหนึ่งตัว แค่นั้นเองนะครับคือไม่มีมึง deck ก็เล่นได้อะ feel ประมาณนั้นอะมันไม่ได้จำเป็นที่แบบเหมือนรอยอนพาลาดินที่เป็นตัวของเอาไม้เอาไม้ไว้เก็บเอาลงมาบวกพลังได้เก็บหลุมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับโอเคตัวเริ่มก็จะเป็นตัวเริ่มของภาค G ครับเอามาจับลุกตีได้ไม่มีอะไรมากเกรดหนึ่งก็จะคุ้นหน้าเลยทิ้งไตสี่ พี จี สี่นะครับแล้วก็ตัวตีจากหลังสองอ่า Accelerator Command กลัวออกชื่อเสียงชื่อไอตัวนี้หานี่ผิดที่หายสามใบไว้ชี้บวก สองพัน แค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่ไปเล่นกับทานคอตัวนี้มันมีเทคในช่อง van ด้วยนะทั้งช่องมันเทคทั้งช่อง van ช่อง rear เลยคือเจ้าเทคตัวเนี้ยมันสามารถอ่าตีปุ๊บถ้าตีฮิตครั้งที่สามมั้งนะครับสามหรือสามครั้งที่สามเป๊ะหรือสามหรือมากกว่านี้ไม่แน่ใจแล้วมันจะบายทานคอจากกองเราออกไปใบหนึ่งแล้วก็ถ้ามีแล้วมันมีเทคหนึ่งถ้าตัวมันอยู่ในสนามเนี่ยสามารถคว่ำและเรียกทานคอมา ride ทับมันได้นะครับโอเค มา ride ในช่อง Vanguard ไม่ได้ ride ทับมันแล้วก็จะมีตัวแมกนัมสามครับตัวตีสิบสอง สองใบบาซินสี่ใบบาซินก็ยังเก่งอยู่นะนะครับ แล้วก็จะมีเกรดสามก็จะมีในส่วนของทานคอสี่ใบครับเพราะมัน deck ทานคอเนาะแล้วก็จะมีซาวาสสองใบอันนี้เพราะเนื่องจากว่าเรามีตัวทิ้งไตครับก็เลยติดซาวาสไว้ไม่เสียหายนะครับ ก็ก็จะมีในส่วนของกอรี่เมลสตอมสามใบ ถามทำไมยังใส่กอรี่อยู่เพราะว่าตัวกอรี่มันห้าม พี จี ได้นะครับช็อตเผลอๆกอรี่เก่งพอสมควรนะฮิวสี่ครับผม stride stride ทันคอเราใส่คู่เดียวพอคือตัว stride ทันคอไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะแค่บอกว่ามันแค่เปลี่ยน heart ให้มันเป็นทานคอได้เฉยๆนะครับถ้า heart ไม่ใช่ทานคอถ้าสมมติเราเดิน heart เป็นซาวา stride เป็นทานคอแล้วเรามีทานคออยู่ใน bind zone ก็สามารถเอาทานคอมาเป็น heart ได้แล้วก็ได้เทคอีกนิดหน่อยซึ่งมันเฉยๆไม่ได้อะไรมากแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับเกรดสี่ตัวนี้ซึ่งมันเป็นค่อนข้างเป็นตัวป่วน จริงๆ skill มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ <coughs> แต่มันมี skill อันบนอันนี้เป็นของใหม่นะลืมบอก skill อันบนอันหนึ่งที่อาโตะสนใจมากคือบอกว่าถ้ามันตี wave หนึ่งของ turn เนี้ย wave หนึ่งเท่านั้นนะ ignore intercept ครับ คือถ้าปลายเกมมือเขากำลังจะหมดเขาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ stride ตัวนี้ลงมาได้แล้วบนมือเขาก็ไม่มีแล้วอ่ะเขา no hand แล้วอ่ะแล้วแบบ มีตัว intercept หน้าสองตัวแต่เรามีแค่ van ตัวเดียวอ่ะเราสามารถ stride stride ตัวนี้ตีโง่ๆเข้าไปใส่ van เขา ได้เพราะมันตี first แล้วมันตี ignore intercept ได้ตัวเนี้ยน่าใส่ deck ไว้สักใบสองใบจริงๆเทคล่างก็มีเทคพวกบวกพลังอะไรอย่างงี้แต่ว่าไอโตะมองว่า เอ้ยบวกตัวจั่วมั้งไม่บวกพลังจั่วมั้งจะเป็นเทคจั่วมั้งแต่โตะมองว่าไอเทคบนนี่แหละที่มันแสบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลัมบอสครับสี่ตัว stride ตีตี wave สามอ่าจั่วหนึ่งแล้วก็ call หนึ่งบวก call หนึ่งนะครับหนึ่งใบแล้วก็จะมีตัวทีนี้จะเป็นซาวาร์ร่าง stride ตัวแรกก่อนที่ต้องใช้คู่กันเนี่ย มันเป็นทำให้ตีจากหลังได้หลักๆก็จะมาใช้กับตัวตีสิบสองก็ได้นะครับมันตีเป็น หมื่นเจ็ดพัน มันบวก ห้าพัน ด้วยแล้วก็จะมีซาวาร์อีกตัวหนึ่งร่างนี้ซึ่งเอาไว้ ป้องกัน พี จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้เหมือนกันโอเค trigger draw เก้าครับ deck ต้องการ การ์ดบนมือสูงมากนะครับ draw เก้า heal สี่นะครับวิธีการเล่นก็มันจริงๆก็แทบแทบจะเหมือนเดิมเลยคืออ่ะให้คิดว่าตอนให้คิดว่าตอนเล่นซาวาร์อ่ะเป็นยังไงอ่ะแค่นี้มันเพิ่ม skill ของแค่ตัวทานคอมาหลักๆมันไม่ได้มีอะไรมันแค่เอาแบบทานคอตัวเนี้ยอาจจะต้องมีตัวเนี้ยการเซตตัวเกรดสองไว้ข้างหลังแล้วทำให้ทานคอมไปไบได้แล้วก็ถอยตัวนี้ลงมาข้างหลังตัวนึงเพราะว่าอาจจะทำใช้ในช็อตเบรกทับเบรกก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามันเรียกมาจาก bind zone ได้แค่นั้นแหละหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับมันแค่ยืนทานคอให้มันเป็น van เฉยๆแล้วก็ใช้ skill ของตัวทานคอมีประโยชน์ช็อตปิดเกมเขาเขามีสักสี่ห้า dam อย่างเงี้ย ถ้ามีสักสี่ dam ก็อ่ะถ้ามีสักห้า dam ก็ได้สี่ dam อาจจะไม่เห็นผลอาจจะ break ride เป็นกอรี่ลงมาเขาต้องทิ้งมือหนึ่งแล้วก็กอรี่เวลาตีเขาคว่ำสองตัวมันเองบวกห้าพันแล้วก็เขาต้องเวลาจะกาดต้องให้ พี จี ของเกรดสามถ้าไม่มีก็โดนไปซะนะครับแค่นั้นเองหลักๆจะมีแค่นี้ deck มันจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆก็คือเรื่องเติมมือนั่นแหละโดนเผาหนักๆไม่ได้นะนะครับมือวอดเหมือนกันนะครับผมโอเคเอาคอฟอสหมดแต่เพียงเท่านี้ต่อมาครับแกรนบูแกรนบูเป็นสาย เซเว่น ซี นะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ย stride ของมันอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันใส่กับสายไนโรสแต่ว่าอย่างที่บอกมันคือมันก็ค่อนข้างออกช้าด้วยคือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วเพราะกัสมันออกมาแล้วนะครับ นะไอตัวนั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่นี่เป็นสาย เซเว่น ซี สาย เซเว่น ซี หลายๆคนอาจถามว่าพี่ทำสายกักเกตได้เปล่า Zero ทำสายกักเกตไม่ได้นะครับก็ช่างมันนะครับ Zero ทำสายกักเกตไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่าแต่ว่าอย่างอื่นมันทำได้ก็โอเคเล่นต่อไป นะครับอ่ะ พอใน Zero ครับผมก็อ่าในช่วยในสาย เซเว่น ซี นะครับตัวเริ่มยังใส่ตัวเริ่มหงาย dam อยู่เพราะว่าจริงๆเป็นตัวเริ่มที่ดีนะครับและ deck นี้ชุบฟรีง่ายกว่า deck นี้ชุบฟรีง่ายกว่าในไอ้นี่อีกนะง่ายกว่าใน ของไนโรสอีกนะนะครับทิ้งได้สี่ พี จี สี่ครับแต่ว่าเราจะใส่แบนชี่ไว้สามใบตัวแบนชี่มันมีชุบถอดชุบจั่วค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีต้นหนสองใบครับตัวต้นหนเองเนี่ยเวลาเอามาชุบคือไม่รู้จะชุบอะไรจริงๆชุบมาก่อนถามว่าจะชุบมาก่อนเพื่ออะไรเพราะว่าเราจะให้เกรดสองอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าแหวนอ่าต้องฆ่าตัวที่ติดชื่อ เซเว่น ซี เนี่ยมาฆ่าต้นหนทิ้งซะแล้วจะได้เอาเกรดสองอ่ะมา on field แบบถาวรเข้าเข้าในสนามแบบถาวรนะครับเพราะว่าอย่างตัวของ text break ride เองหรือว่า text ของตัว stride ของ เซเว่น ซี เองอ่ะมันเวลาจบ turn มันจะตายกลับไปตายเหมือนเดิมนะครับอาจจะชุบเกรดหนึ่งมาแล้วก็เอาเกรดสองตัวชุบทับไปอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ไม่ให้ตัวมันกลับไปก็ทำได้นะครับหลักๆเกรดสองก็จะเป็นของตัว เซเว่น ซี นะครับนะจะไอตัวเฉดนะครับหลายเฉดชื่ออะไรไม่ได้แต่ไม่ได้รู้ว่าชื่อเฉดนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งตัวผู้หญิงที่ไว้ชุบอันนี้เอามาเสพได้ปืนใหญ่ครับเอาลงมาแล้วก็ยิงได้นะครับผมแล้วก็จะมีไนท์มิสนะครับกัปตันไนท์มิสตัวนี้ก็สามารถคว่ำแล้วก็ฆ่าแล้วก็เอาตัวเองลงสนามได้นะครับไว้เติมเป็นตัว intercept คือหลักๆ deck มันจะย้อนกลับไปช่วงใกล้ๆช่วงแรกๆนิดนึงตรงที่ว่าจะปั่นป่วนเรื่องตัว intercept หน่อยเวลามีปุ๊บมันก็จะมีตัว intercept ให้เราเสพเรื่อยๆนะครับน่ารำคาญนิดนึงแต่ทีเนี้ย deck มันโดนนารุคามิไปเหมือนกันนะครับสู้ไม่ไหวเหมือนกัน stride ก็จะเป็น เซเว่น ซี ครับตัวใหม่แล้วก็ตัวของ break ride อย่างละสี่สี่เลยนะครับซึ่ง break ride ตัวเนี้ย ดีเอาถามว่าตรงๆนะดีกว่าทานคอยนะ นะครับทานคอมันคือยังแบบไม่ได้เล่นแบบขนาดนี้คือทานคอมันเป็นแค่ตัว van ตัวเดียวแล้วก็มีตัว sup มันแค่ตัวเดียวแต่ไอตัวของแจนบูอ่ะ ในมิดอ่ะมันมีตัว sup มันเยอะเพราะมันติดชื่อเจ็ดข้ามสมุทรหรือเซเว่นซีนะครับแล้วก็ติดในโรถด้วยใบหนึ่งครับมีทิ้งไตเผื่อเวลาเกรดสามไม่ขึ้นจริงๆก็ยังใช้ได้นะครับฮิวสี่ stride ก็จะเป็นอ่า stride ใหม่ stride ของเจ็ดน้ำสี่ใบแล้วก็จะมีของไนโรสสี่ใบแล้วก็จะมีตัวตีฮิตนะครับชุบสองใบฮีอ้วนใบหนึ่งแล้วก็จะเป็นอาฮาร์โมนิกเมสยาใบหนึ่งซึ่งไอ้จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่เวอร์ขนาดนี้ก็ได้ครับถ้ามีเท่าไหร่ก็ใส่ใส่ได้หลักๆเนี่ยถ้าจะเล่นสายนี้จริงต้องมีตัว stride ของตัวของเจ็ดน้ำเองนะครับผมนะ trigger เป็นดอเก้าฮิวสี่นะครับซึ่งถ้าถามว่าไม่ได้จำเป็นสำหรับการเป็นจะจั่วเยอะขนาดนั้นไหม จะลดไปใส่คีก็ได้นะครับไม่ได้อ่าไม่ได้เสียหายอะไรเป็นอาจจะเป็นคีสี่ดอห้าอะไรอย่างงี้ก็ยังพอไหวอยู่เพราะว่าเรายังพอมีเทคแบนชี่ในการจั่วอยู่แล้วก็เอาจริงๆมันสามารถเล่น skill แบบเบรกครับเบรกได้แล้วก็คว่ำของ skill ตัวเจ็ดน้ำตัวใหม่เอามาจากหลุมแล้วก็มาทับเบรกอีกทีหนึ่งเข้าไปได้เช่นกันนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะทำได้นะครับนะถ้าไม่แน่ใจต้องไปเช็คเทคกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น deck ที่แบบเอามาชุบค่อนข้างถี่นะเอาจริงๆชุบถี่มากแล้วก็ทำให้มีตัว intercept เรื่อยๆได้ครับเป็น deck ที่เอาเอาว่ามองว่าถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่อง tactical เหมือนตัวของไนโรสที่มันติดอาศัยใน tactical เยอะตัวของเจ็ดน้ำเป็น deck ที่เล่นสนุกมากๆตอนนั้นน่ะที่คนไม่ค่อยเล่นสายที่เป็นประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไปคิดสายเจ็ดน้ำที่มันเป็น deck กักเกตได้พอไอ deck กักเกตเจ็ดน้ำมันเกิดเนี่ยมันเก่งเก่งจนเกินหน้าเกินตานะครับแล้วมันก็ฆ่าเกือบทุก deck ที่เป็น G unit ได้หมดเลยนะครับแต่พอพอมาในแบบ Zero อย่างเงี้ย deck อย่างนั้นมันเกิดไม่ได้แล้วมันก็เลยแบบว่าทำให้ deck เจ็ดน้ำจริงๆต้องกลับมาเล่นในแบบ pattern ของมันนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกเราไม่มีเบอร์บิวด้าแทงเกิลเพราะว่าของมันออกไม่ครบแล้วก็ยังจัดยากอยู่นะครับนะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By Channel ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปจัด deck ของเรานะครับนะแล้วก็คลิปการเล่นคลิปอะไรต่างๆของเราครับทุกวันตอนห้าโมงเย็นวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ